ค่อยๆตอบนะไป ตอนนี้อยากสตาร์เบสไว้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดว้า เจนนี่ละ อยากให้ถ่ายคลิปกับคิวเทจะได้ถ่ายไหมอะ นัดแล้ววันวันวันก่อนก็นัดกันประมาณวันที่สี่ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายอีก นัดจนแบบขี้เกียจนัดอะ ไม่ได้ถ่ายสักที รอเก็บอันนี้เหรอ พรุ่งนี้หยุดเหรอ เก็บพรุ่งนี้ก็ได้ปะ นอนดึกเหรอปกตินอนดึกเหรอ กลัวแม่บ้านรอนาน โอ๊ตไปไหน โอ๊ตทำงานบริษัทหนูไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อบริษัทอะไรอะแต่ว่ารู้ว่าทำงานอยู่ ที่ไหนแต่ว่าไม่รู้ว่า ชื่ออะ ถ่ายคลิปกับพี่ทอย วันนั้นอะไปเล่นน้ำกับพี่นนท์อินทนนท์แล้วก็เจอพี่ทอย อะไรก็ไม่รู้พี่ทอยอะ พาหนูเดินแล้วคือแบบ รูทอะก็คือมันแน่นมากแล้วแบบ <sighs> กว่าจะเดินไปไหนมาไหนได้กว่าจะเดินไปโต๊ะนู้นโต๊ะนี้ไปทักคนนู้นคนนี้ได้หูอย่างแน่นอะจนบอกพี่ทอยว่าเราไม่ต้องเดินไปทักใครก็ได้นะเราอยู่โต๊ะเราก็ได้ไม่เป็นไรหรอก มันเดินยากมากรูทอะมันแน่นมาก ยังถ่ายละครอยู่ไหมคะยังไม่ได้ถ่ายละครเลยค่ะ enjoy ชีวิตใช้ชีวิตสุดๆไป เกาหลี จริงๆมีคนชวนไปสวิตด้วยมีใครอยู่สวิตไหมคะสวิตเซอร์แลนด์ เดือนกรกฎาคม ก็จะไปอ่ะถ้าว่างก็ไปนะเนี่ย ดูก่อนว่ามีงานไหม เบียร์น่ารักขอบคุณค่ะ เบียร์กับพี่ทอยน่ารักขอบคุณค่ะใครชวน พี่แพรค่ะ พี่แพรเป็นรุ่นพี่ที่รู้จักมานานแล้ว ผู้หญิง แหมไม่ต้องกลัวหรอกถ้าผู้ชายชวนก็ไม่พูดหรอก <laughs> มาสิสวิตเดี๋ยวไปหาจริงปะ จะไปสวิตเออพี่แพรบอกวันนี้เท่าไหร่วะ ประมาณยี่สิบประมาณเนี้ยยี่สิบกรกฎาคมแต่ดูก่อนนะ ถ้าเกิดไม่มีงานอะไปแน่ๆแต่ถ้ามีงานก็ต้องทำงาน อยากให้โบ๊ทไลฟ์คู่ไข่มุกได้ ยังขายซีล่าอยู่ไหม คือหนูก็ขายนะถ้ามีของแต่ตอนนี้ไม่มีของค่ะคือเหมือนหมดแล้วอะ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปคุยว่าแบบจะผลิตต่อไหมหรืออะไรอะไร อืม ไม่ได้คุยเลยอะไม่ได้คุยกับใครเลย เดี๋ยวลองถามให้นะคะถ้าถ้าแบบ ได้คุย พอสดชื่นกินน้ำร้อนนะ อีกสิบนาทีเร็วรีบถามจะได้ไปอาบน้ำนอน ไม่อาบน้ำดูซีรีส์ เราน่าจะมีโต๊ะ <laughs> กินดีค่ะขายเถอะซีล่าใช่ไหมเดี๋ยวถามให้นะคะเพราะว่าพี่หน่อยเป็นคนเป็นคนทำพี่หน่อยกับพี่เอเป็นคนทำเดี๋ยวถามให้นะ จะแต่งงานเมื่อไหร่คะเนี่ย ห้ามถามเรื่องความรัก ถามเรื่องอื่นได้หมดเลยห้ามถามเรื่องความรัก ละครจะเล่นกับใครไม่รู้ค่ะ หนูจะรู้ได้ไงต้องรอ ต้องรอคุยก่อนสิ พี่เบสชื่อจริงชื่ออะไร รักวนีคำสิงค่ะ กินอะไรคะ กินน้ำเปล่าเนี่ยแหละ น้ำเปล่าเลยอุ้ยอุ้ยร้อนมือ โง่ปะ อ่า เห็นไหมล่ะ เธอ มือพองเลย ขอบคุณค่ะไม่เป็นไร ไม่อ่านของหนู อ่านค่ะเจ็บคอเหรอใช่ค่ะไม่สบาย ต้องรีบหายอ่ะต้องร้องเพลงอ่ะ เดี๋ยวร้องเพลงไม่ได้อ่ะ มัน มันมี มันมี งานอีเวนต์เราต้องปกติเบสไปอีเวนต์ เบสร้องสดไงเบสก็เลยแบบต้องกินให้หายจะได้ร้องได้ ก็ไม่อยากแบบ ไม่ร้องสด เดี๋ยวแฟนคลับแบบ แหน่ ใช่ไหมรู้นะในด้อมอ่ะ แหม แหม อย่างนี้ ชอบพี่เบสเล่นละครมากจริงเหรอ มันเป็นยังไงอ่ะอีเวนต์วันไหน แต่เขายังไม่ได้ลง <coughs> ยังไม่ได้ลงโปสเตอร์ แต่บอกไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวเขาก็ลงแหละพรุ่งนี้ กินมะขามป้อม มีงานวันไหนคะคิดถึง หนึ่งอะแน่ๆ แต่สองขอดูก่อนนะคะ เพราะว่าหนูยังมีติดถ่ายซิทคอม หนูไม่รู้ว่าหนูจะเลิกซิทคอมทันหรือเปล่า แต่แน่ๆ แต่มีเราเจอกันแน่ๆ คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภานะคะ มาทำบุญวันเกิดด้วยกัน ตอนนี้ละครเบสรีรัน ใช่ค่ะ ฝากดูด้วยนะคะโหตอนนั้นเด็กน้อยมาก หน้ากลมบล็อกเชีย เด็กน้อยมาก เด็กอายุ สิบเก้าป่ะ สิบเก้า ยี่สิบ เล่นละคร เกิดเดือนพฤษภาเหรอ ใช่ค่ะ อีกเก้านาทีหนูไปแล้วนะ โอ้ยโรคลิ้น ห้ามถามเรื่องความรัก ถามก็ไม่ตอบ พี่เป็นพี่น้องโบ๊ทใช่ไหม ใช่ค่ะ เห็นอยู่กับพี่เบิ้ลตลอด พี่ชายไง หนูรู้จักพี่เบิ้ลตั้งแต่อายุยี่สิบ หนูไปเล่น เอ็ม วี เพลงให้พี่เบิ้ล แล้วแล้วก็รู้จักกันมาตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ แต่ว่าไม่ได้เจอกัน เพราะว่า ก็คือตอนนั้นก็ไม่ได้โสดทั้งคู่ไง ก็เลยไม่ได้เจอกัน <laughs> พอโสดปุ๊บก็เลยไปออกรถละผู้ด้วยกัน ไปดูได้นะรถละผู้ อี พี พี่เบิ้ล ตั้งแต่นั้นมาก็เลยเจอกันตลอด เพราะว่าหนูไปออกให้พี่เบิ้ล แล้วหนูก็ไปออกรายการพี่เบิ้ล เบิ้ล เอ เอ็ม แล้วก็ แล้วก็เจอกันในรายการทีวี เพราะว่าหนูไปออกรายการ Workpoint บ่อย แล้วก็เจอพี่เบิ้ล เหมือนได้เจอกันตามงานอย่างเงี้ย บ่อยมาก แล้วก็เลยได้เจอกันบ่อย เป่าก่อน เป่าอยู่เนี่ยไม่ได้กินสักที ไปทำอะไรมาสวยขึ้น จริงหรอ จริงไหมเนี่ย ก็หน้าเดิมปะ ทำอะไร โปเป็นหวัด ขอบคุณนะคะ น่าจะ ผอมลง ขอบคุณตัวเองที่ ดูแลหุ่นได้ขนาดนี้ ภูมิใจครับ พี่ชายกี่คน ให้ไล่ปะ พี่เบิ้ล พี่ทอย พี่ตั้ม พี่ลำเพลิน พี่เบียร์ประโยคพี่ดิกกี้ พี่แจ็คแฟนฉัน กี่คนแล้ววะ เจ็ดคน ใครอีกอะ ที่คุยบ่อยๆใครวะ ใครวะ หมดแล้ว หมดแล้วไอ้ที่พูดชื่อมาคือแบบคุยแบบ คุยจิปาถะได้นัดเจอได้กินข้าวได้อะแต่ถ้าแบบ พี่ต้นเหรอพี่ต้นคือพี่ต้นไหนพี่ต้นที่เล่นละครกับเบสเหรอไม่ไม่ค่อยได้คุยเลยพี่ตีก็ไม่ค่อยได้คุยได้คุยเพราะว่าโบ๊ท ก็มีแค่นี้พี่เบิ้ล พี่ทอยพี่ตั้ม เพื่อนพี่ทอยพี่ตั้มเมื่อกี้หนูพูดชื่อใครอีก พี่เบียร์พี่นิกกี้พี่แจ็ค พี่ลำเพลิน พี่นุกกับพี่ปายก็คือเจอที่งานแต่ว่าไม่ได้คุยแบบส่วนตัวเลย มีแค่นี้อ่ะถ้าผู้หญิงก็มีแม่นุ้ย แม่นุ้ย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  คุยกับใครบ้างวะเดี๋ยวนะวันวันไม่คุยกับใครบ้างแม่นุ้ยไงแม่นุ้ยคุยบ่อยมากเมื่อวันนี้ก็คุยคุยทุกวันแม่แม่นุ้ยอ่ะคุยทุกวันเลย แต่อาจจะแบบโทรบ้างเปิดกล้องบ้างหรือไม่ก็ส่ง message พี่จีน่าพี่จีน่าจะเป็น feel เป็น feel แบบว่าแซวอะไรเงี้ยหนูจะแบบดู story เขาแล้วก็ reply แบบแซว พี่จีน่าก็จะแซวกันบ่อยต่างคนต่างแซวอืมพี่จันจิก็ feel เหมือนพี่จีน่าคือจะแซว แต่ไม่ได้คุยแบบ คุยเมาส์แบบยาวๆอ่ะแต่แม่นุ้ยอ่ะคือแบบเคยคุยกับแม่นุ้ยถึงตีสามอ่ะทุกคน คือหนูกับแม่นุ้ยคือสนิทกันมาก มาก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  พี่เจนนี่ก็เมาส์ล่าสุด <laughs> ล่าสุดก็เมาส์กับพี่เจนนี่อยู่ แต่พี่เจนนี่เนี่ยตอนนี้ มี baby อยู่ใช่ไหม ก็เลยแบบ ตอนแรกเมาส์กับพี่เจนนี่แล้วก็จะนัดกินข้าวกันแล้วก็ล่มไปก่อน พี่เอวาอ่ะพี่เอวาพี่วาก็คุยอ่ะมีใครบ้าง นับก่อนนะแม่นุ้ย พี่เอวา พี่จันจิพี่จีน่า เธอมีแค่นี้เหรอ มีแค่นี้ว่ะ ที่คุยแบบบ่อยๆ พี่ทัพทิมกับพี่เอกก็คุย คุยตอนถ่าย YouTube อุ้ยป้าดาวป้าดาวคือ รุ่นเดอะแล้วคุยไม่กล้าคุยบ่อยๆเกรงใจ พี่แกนพี่แกนก็คุย <laughs> ไม่ค่อยได้คุยว่าเดี๋ยวนี้ เร็วๆจะสี่ทุ่มแล้วอีกสี่นาทีหัดร้องเพลงลูกทุ่งบ้าง โหทุกคนไม่ไหวค่ะ ไม่ไหวอ่ะร้องเพลงสตริงให้รอดก่อน พี่ปุ๊กลุกพี่ปุ๊กลุกก็คุยถ้าถ้าเจอหน้าจะคุยต่อหน้ามากกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเทค ไปเกาหลีกับใคร ไปกับพี่จันจิค่ะ แบ็คพิงค์ใช่ไหม <coughs> โอ้ สบายดีกี่โมงอีกสามนาทีหนูจะไปแล้วนะรีบๆถาม อยากรู้เรื่องอะไรห้ามถามเรื่องความรักเรื่องเดียว <laughs> ทุกคนบอกว่าแม่งเป็นเรื่องที่อยากถามซะด้วยแต่มันไม่ตอบอ่ะ <laughs> ตลกอ่ะ ดับฝันปะดับฝันปะอ่ะให้ถามสามนาทีสุดท้าย หนึ่งสองสาม ก็อยากรู้เรื่องเดียว <laughs> นี่ไงให้ถามแต่ไม่ได้บอกว่าจะตอบ ชอบอ่ะได้แกล้งทุกคน ไม่มีค่ะไม่ต้องถามหรอกถาม ไม่มี โอ๊ตจะมาถ่ายคลิปกับเบสไหมมานางหยุดวันไหนเหมือนมีวันที่นางหยุดอยู่นะแล้วนางบอกว่านางจะไปอีเวนต์กับเบสอะเดี๋ยวรอดูก่อนนะว่าได้ไปไหมได้ถ้าไปก็อยู่กับโอ๊ต จะมี เอ็ม วี ใหม่อีกไหม เอ็ม วี เพลงเบสเหรอ ไม่มีค่ะเบสไม่ได้ทำเพลง อีกสองนาที ไม่มีหนูไม่ได้คุยกับใครเลยหนูจะคุยกับใครเนี่ยหนูก็มาไลฟ์อยู่เนี่ยทุกคนเห็นหนูคุยกับใครไหมเนี่ย อืมเนี่ยไหนให้ถามเรื่องความรักแล้วโอเคจบประเด็น เปลี่ยนคำถามครับ ขอให้หายไวขอบคุณค่ะ อยาก ทำ เห็น เห็นโบ๊ทโบ๊ทอยู่อุทัยค่ะ ที่เงียบๆทำอะไรบ้างอยู่บ้าน จริงๆไม่ได้ทำไปอะไรทำอยู่บ้าน ที่เงียบๆก็คือไม่รู้จะลงอะไรเพราะว่าไม่ได้แต่งหน้า <laughs> ก็คืออยู่บ้าน ตื่นมา ออกกำลังกาย กินข้าว คุยกับแม่ ดูนู่นดูนี่ดูนั่นดิวงานเมื่อวานก็คือดิวงานไปแล้วสองงานก็คือล็อกวันถ่ายคลิปไปแล้วสองวัน ทำอะไรอีกกินข้าว ดูซีรีส์นอน ยังไม่ดูยังหนูยังดูซีรีส์เรื่องนี้ไม่จบอ่ะคือ คือมันสนุกนะแต่ว่าหนู หนูอาจจะแบบ หนูอาจจะไม่ใช่อาจจะไม่โดนหนูมากเท่าไหร่ถ้าโดนหนูมากเนี่ยหนูจะดูต่อแบบ แบบตีสี่อะไรเงี้ยจนจบแต่ว่า <laughs> เรื่องที่ดูอยู่อ่ะยังไม่ค่อยโดนจุดเท่าไหร่รู้สึกว่ามันแบบ มันมีความแบบจะรักกันก็ไม่รักอะไรเงี้ย <laughs> ดูแล้วหงุดหงิดอะแบบเมื่อไหร่พระเอกกับนางเอกคือรู้ว่ารักกันอะแต่ว่าเธอช่วยรักกันได้ไหมอะไรเงี้ย ชอบดูแบบแอบรักให้เธอรู้อย่างนั้นอะคือรักกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเออชอบซีรีส์อย่างนั้นอะ จริงเหรอตับพังเหรอเรื่องเนี้ย แต่หนูดูก็ไม่ได้หนูยังไม่ถึงจุดนั้นที่แบบร้องไห้ตามสำหรับเรื่องนี้ อืม อุ้ยสี่ทุ่มแล้วได้เวลาไปแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณวางนี้ก่อน หมดคำถามหมดเวลาถามแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องของหนูว่าหนูทำอะไรบ้างก็ตอบไปแล้วนะคะถามว่าหนูสนิทกับใครบ้างหนูตอบไปแล้วนะคะ ถามเรื่องความรักหนูตอบไปแล้วนะอย่าว่าหนูไม่ตอบ ถามเรื่อง วันเกิดก็เจอกันนะคะ อีเวนต์ตอบไปแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรต้องตอบแล้วเดี๋ยวอัปเดตไปในด้อมนะคะ ก็ไม่ต้อง นานๆเจอกันที หนูจะพยายามอัพ โซเชียลนะคะ คนก็ย้ำหนูหน่อยว่าเธอคืออินฟูเธอลงบ้างเธอไปถ่าย TikTok บ้างเธอลงรูปบ้างอะไรเงี้ยคนติดตามเธอเธอต้องลงอะไรเงี้ยก็ย้ำได้นะคะ ส่งข้อความมาได้ ในด้อมก็ได้ ใน ดี เอ็ม ก็ได้ ช่วยย้ำกันหน่อยนะคะหนูจะได้ฮึบขึ้นมาแล้วโอเควันนี้ต้องลงรูปวันนี้ต้องลง TikTok บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ซื้อของจนหมดนะคะลงคลิปเนี่ยพี่พอลงคลิป ย้ำแล้วแต่ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> โอเค หนูจะตั้งใจ ลงรูปและเต้น TikTok หลังจากนี้จะพยายามนะคะ ไว้ ลงรูปหน้าสดเลยไม่เป็นไรค่ะ หน้าสดไม่ต้องเก็บไว้ดูคนเดียว บ๊ายบายค่ะทุกคนเกินมาแล้วสองนาที บ๊ายบายค่ะขอบคุณมากนะคะวันนี้หนูขายของหมดเลยก็ ก็อาจจะได้เจอกันอีกก็คงได้เจอกันแหละทุกคนถ้ามีอะไรมาขายนะคะแต่ว่าของของเบสก็คือหมดเกลี้ยงทุกอย่างนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ไม่คิดว่าวันนี้จะหมดหมดหมดเลยอ่ะหมดแบบเกลี้ยงอ่ะวันเนี้ยขอบคุณมากนะคะตะกร้าก็คือหมดแล้วนะคะหมดแล้วหมดเลยไม่เพิ่มสต็อกแล้วก็สินค้าที่จะขายใหม่ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าหนูจะขายอะไร ก็วันนี้ฝันดีนะคะทุกคนขอบคุณมากนะคะที่อุดหนุนของหนูนะคะ บ๊ายบายฝันดีค่ะ เจอกัน ในด้อมเจอกันที่หนึ่งนะ มาเจอหนูด้วย ใครไม่มานะ ใครไม่มานะก็ไม่เป็นไร <laughs> แต่วันเกิดหนูต้องมานะใครไม่มานะ ใครไม่มานะอดเต้นนะ ปีนี้ไม่ร้องเพลงนะปีนี้เต้นอย่างเดียว ต้องมานะบ๊ายบาย
เบสอย่าเพิ่งรีบมีผัวนะลูก
ทำไม
เราขยันขนาดเนี้ย เรา save safety ตัวเองไว้นานๆนะลูกนะ
ทำไม
เออ อย่าเพิ่งรีบมีผัว
มีแฟนไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้พี่หวง
<laughs> พี่เบิ้ลก็ช่วยสกรีนดิ มีใครแนะนำบ้าง
เอางี้พี่แนะนำให้คนหนึ่ง
ใคร
ไอเซตามะ รู้จักไอเซตามะ
ขอคนสูงไม่หนูชอบคนสูงกว่า
มึงจะบอกว่าลูกชายกูเตี้ยเหรอ
ไม่ใช่ เวลาแบบสมมุติถ้าได้แต่งงานกันน่ะแล้วเวลาหนูใส่ชุดเจ้าสาวอ่ะหนูก็อยากใส่ส้นสูงก็เลยต้องเผื่อเจ้าบ่าวไว้ให้สูงหน่อย
ถ้าสูงๆอย่างนี้แนะนำเลย พี่ยาวลูกหยีปะ
พามาเจอสิพามาเจอสินัดเจอ
<laughs> โอเคกูนัดพี่ยาวลูกหยี